โรคมะเร็งปากมดลูกคุณผู้ชมอันนี้ต้องบอกว่าเป็นภัยเงียบนะคะที่เตือนทุกคนว่าต้องคอยตรวจภายในแล้วก็สังเกตอาการด้วยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ติดตามพร้อมกันในเชื่อหมอกับจินนี่ค่ะ
เชื่อหมอ สนับสนุนโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
อ้าวพี่มานั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ
ก็กำลังหาข้อมูลดูอยู่สิ ดูไปดูมาแล้วรู้สึกว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูกอะแก
อุ้ยก็น่ากลัวอยู่นะพี่รู้ไหมว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นหนึ่งในโรคยอดฮิตของหญิงไทยเลยรองจากมะเร็งเต้านม
นั่นน่ะสิ แล้วอาการที่ดูอะมันเหมือนเลยอะสัญญาณเตือนที่เขาบอกทั้งเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกติและยังปวดท้องน้อยอีก ฉันจะเป็นมะเร็งไหมอะ
อันดับหนึ่งเลยคือเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ เลือดออกมาไม่เป็นรอบ หรือประจำเดือนมามากมานานผิดปกติ อันนี้เป็นอาการมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้มะเร็งปากมดลูกที่เข้ามาเจอหมอ อาการนอกเหนือจากนั้นก็คือการที่มีการกระจายของตัวมะเร็งไปยังอวัยวะใกล้เคียง คนไข้ก็จะมีเรื่องของขาบวม ตัวบวม เนื่องจากท่อไตโดนอุดตัน บางคนปัสสาวะเป็นเลือด ถ่ายเป็นเลือด หรือว่าหายใจผิดปกติ เนื่องจากก้อนมะเร็งกระจายไปที่ปอด หรือแม้แต่กระทั่งบางคนก้อนมะเร็งกระจายไปที่กระดูก ก็จะมีอาการปวดกระดูกรุนแรงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอาการล้วนแล้วแต่ที่น่าจะต้องสงสัยเรื่องของโรคมะเร็งปากมดลูกค่ะ ในการตรวจคัดกรองเหมือนกับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ ก็เริ่มที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ แต่ในคนที่มีอาการผิดปกติไม่ต้องรอ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ มาตรวจได้เลยเมื่อมีอาการผิดปกติค่ะ
อ้าวเนี่ยหามาให้แล้วคู่มือมะเร็งปากมดลูกจ้ะ
อืมนี่ไงเขายังบอกเลยให้ไปตรวจหาถ้าเกิดว่าเป็นน่ะจะได้รีบรักษางั้นเดี๋ยวเราไปนัดหมอแล้วก็รีบตรวจภายในดีกว่า
แต่รู้ไหมว่ามะเร็งปากมดลูกป้องกันได้นะด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกตอนนี้เขาฉีดฟรีด้วยนะทั่วประเทศเลยลดปะล่ะ
เชื่อหมอ
ช่วงนี้นะคะรัฐบาลเขาก็สามารถเปิดให้ฉีดวัคซีนปากมดลูกฟรีได้นะคะคุณผู้ชมสำหรับหญิงไทยค่ะอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีนะคะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันเพราะว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยป้องกันได้คุณหมอบอกว่ายิ่งฉีดเร็วก็ยิ่งดีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็สามารถฉีดได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ เมษายนนะศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบเก้า แห่งทั่วประเทศนะคะสามารถติดต่อเข้าไปได้เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ